ยังไม่แห้งนะต้องโคนไปก่อน สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ค่ะมื้อนี้เราสิมาทำอ่าสโนวีเพราะว่าบ้านเฮานี้แบบ หิมะตก โอเควิธีการทำและอุปกรณ์เป็นจังไดก็บรุษ จังไดก็บรุษ ไม่ได้ช่องเด็กเดี๋ยวโอเค อ่ะวิธีการทำจะเป็นจังไดเอ่อเชิญชมได้เลยเจ้า จะเหนือหรือจะอีสานไม่บ้า ขอบอกว่ามันไม่มีอะไรยุ่งยากสำหรับเรานะคะแค่ให้น้องๆไปหาซื้อแก้วมาจริงๆแล้วแก้วมันต้องทรงสูงกว่านี้ไหมฮึ แต่ว่าเราหาซื้อไม่ได้จริงๆอันนี้ซื้อมาที่แมคโครแถวละสิบห้าบาทนะคะ นี่ลักษณะแก้วคือมันจะเป็นสีขาวขุ่นเนี่ยหาซื้อยากมากถ้าได้ทรงใหญ่กว่านี้ snowman ของเรานะคะมันก็จะแบบใหญ่มากกว่านี้นะคะแต่ว่าเราได้แก้วเล็กตัว snowman ก็จะเล็กตามลงไปถ้ายังไงเรามาเริ่มทำค่ะ เราจะเอาแก้วมาต่อกันนะคะทั้งหมดยี่สิบสามอันค่ะ โอเคชั้นแรกเราได้แล้วนะคะนี่ยี่สิบสามแบบนี้เราก็จะต่อเป็นชั้นต่อไปนะคะโดยการที่เราจะสลับฟันปลานิดนึงตรงนี้นะคะเพื่อให้เขาแคบลงหน้าแคบลงไปเรื่อยๆเนาะ อ้าวอันนี้ไม่ติด นี่นะคะอันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเราทำแบบกลมเลยใช่ไหมหนึ่งชิ้นนะคะและอีกชิ้นหนึ่งเราก็ทำให้เขาตั้งได้แบบนี้ค่ะก็คือทำแค่สามชั้นพอเนาะเราก็จะเอามาประกบใส่กันค่ะแบบนี้ นี่มันก็จะได้เป็นลูกกลมๆอย่างนี้นะคะเหม็นกลมเลย <laughs> นี่มันจะได้เป็นลูกกลมๆแบบนี้เนาะเดี๋ยวเราจะเอามาติดใส่กันค่ะ นี่เราได้มาหนึ่งอันแล้วนะคะเราจะมาทำอันต่อไปกันค่ะ ชั้นต่อไปนะคะเราจะทำทั้งหมดยี่สิบเก้าอันค่ะแล้วก็เรียงขึ้นไปเหมือนเดิมเลยนะคะก็คือสลับฟันปลาเรียงขึ้นไปเลยค่ะ ได้แล้วนะ อันนี้มันจะเป็นอันใหญ่กว่าเมื่อสักครู่นี้หน่อยนึงเนาะ ก็ทำเหมือนเดิมใช่ไหมคะ อันนึงมีรู อันนึงไม่มีรู แล้วก็เอามาประกบเข้ากันค่ะ เอาอันนี้ไว้ฐาน นี่ในที่สุดเราก็ได้แล้วนะคะ เราจะเอาตัวนี้นะคะ ที่เป็นฐานกลมๆตัวนี้เนาะ มาต่อค่ะ นี่ต่อขึ้นไปแบบนี้เนาะ โดยการใช้กาวร้อนนะคะ ยิงเข้าไปค่ะ ถึงขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาทำตัวที่เป็นจุดๆตรงหน้าอกเขานะคะ โดยการใช้แก้วเราเนี่ยค่ะ วัดตรงนี้เนาะก็ตรงจุดๆสามจุดใช้ตรงป้านใหญ่ๆนี้นะคะ แล้วก็ตรงตาใช้ป้านเล็กค่ะจะออกมาเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ใช้กาวร้อนแปะเลยค่ะ ต่อไปเราจะทำหมวกเขานะคะ ใช้กระดาษสีแดงนะ แล้วแต่เลยค่ะ อยากได้หมวกสีอะไรนะ แล้วก็ตัดกระดาษแข็งๆสีเขียวนะคะ มาทำเป็นลวดลายหมวกนิดหน่อย นี่นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะเอาสีแดงกระบอกของเรามาเสียบไว้ตรงนี้ เสร็จแล้วค่ะหมวก ค่ะมาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือใส่แครอทสุดท้ายหรือยังพี่ภา ก็ยังไม่สุดท้าย อันนี้ยังไม่ได้บนหัวนี่นี่วางไว้ก่อน จะหลุดไหม แปะกาวไปก่อนแล้วกันเนาะ เห็นชัดปะ สี่เหลี่ยมมานะคะ มาพันให้เขาเป็น แบบนั้นแหละถูกแล้ว นี่ได้แล้วนะ ประมาณนี้ โอเค น่ารักมากเลย เดี๋ยวเราจะมาลองพันกันนะคะ จริงๆมันต้องใช้ผ้าพันคอใช่ไหม แต่อันนี้เราใช้ผ้าของหมา ยังไม่แห้งนะ ต้องโกยไปก่อน นี่ หนาวบอบัก snowman หนาวบอ <laughs> โอเคเราก็จะเอา snowman เนี่ยนะคะไปจักรนะคะ เพราะเขาจะมีคริสต์มาสนะคะต้อนรับทุกคนเนาะเราจะไปวางคู่กันกับต้นคริสต์มาสจะน่ารักขนาดไหนตามไปดูกันเลย สวัสดี snowman เราจะไปไหนอะฮะ snowman จะไปไหน นี่นะคะเราถึงคริสตจักรหนองจอกเมโทดิสกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันเลย แล้วก็น้องๆว่างก็เข้ามาที่คริสตจักรได้ทุกวันอาทิตย์นะคะ โอเคค่ะ snowman ของเราก็มาถึงที่แล้วนะคะ นี่เลยนะคะ ข้างบนห้องนมัสการค่ะ ในวันคริสต์มาสนะปีนี้เนาะเดี๋ยวเราลองจะดับไฟดูนะคะว่าจะสว่างแค่ไหนลองดับไฟดูค่ะ นี่ค่ะเราลองปิดไฟแล้ว สวยสดงดงามจริงๆเลยนะคะ ข้างในพี่ภาก็ใส่ไฟเข้าไปอีกนะคะ เพิ่มความวุ้งวิ้งฟุ้งฟิ้งเนาะนี่ข้างๆแบบวางอยู่ด้วยกันกับต้นคริสต์มาสสวยมากเลย โอ้ ก็คริสตจักรไหนหรือว่าน้องๆคนไหนเนาะมีงานก็สามารถที่จะเอาไปทำได้นะคะ ค่ะคลิปนี้ปาภาก็ลาไปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ก็มีนะคะประเทศเพื่อนบ้านเราดูช่องปาภาเยอะเหมือนกันนะคะ สบายดี สบายดีนะคะ โอเค แล้วเจอกันนะคะ ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปาภาด้วยนะคะถ้ายังไงคลิปนี้ปาภากับ snowman ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ